กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
คนเดียวค่ะ
อ๋อพี่แฟนพี่จ่ายไปแล้ว
อ๋อจ่ายแล้วขอบคุณค่ะไม่ต้องใช้บัตรแล้วเนาะ ใช่เอ๋ โอ้นี่เป็นน้ำพุร้อน
พอยัง พอแล้วเหรอพอแล้วโอเค
สนุกเลยอะลูก
ไปได้
ยอมไป
ไปต่อ
มีบ่อปลาด้วย
มาเข้าฟรีป่ะมา
เข้าฟรีเลยมีคนจ่ายให้
เฮ้ยเข้าทางไหนอ่ะ ไปทางไหน ไม่ใช่ตรงนี้ไอ้ตั้งแคมป์นู่น
อ้าวเหรอคะ
เฮ้ย เนี่ยน้ำร้อนเนี่ย
อันนี้เป็นบ่อน้ำร้อนใช่ไหม
มันไหลมาจากตรงนั้น
โอ้
น้ำร้อนลูกนี้น้ำร้อน
ดีเลยนะนี่ไม่หนาวเลยเนี่ย ไปค่ะ
กรรมฐานเยอะ
แช่เท้า
อยู่ข้างบนเลย
วันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
คนเยอะอุ้ม
โทษนะคะเดินไปอีกไกลไหมคะ
ไม่ทราบไม่ได้ขึ้น
เอาเหรอ
ขึ้นค่ะครึ่งทาง
ไกลไหม
ครึ่งทางเหรอโอ้งั้นไม่ไปแล้วค่ะ พี่ ไม่ไปแล้วค่ะลงมาเถอะ
นี่ครึ่งทางเหรอ
ใช่
ใช่ว่าที่ป้าขึ้นไป
ที่ป้าไปแค่ครึ่งทาง
โอ้ป้าขึ้นไปครึ่งทางเองไกลไหมฮะ150 เมตรครับโอ้150 เมตร
ไม่ไหวค่ะข้างล่างเถอะ บอกเมื่อกี้แหละป้า
ไป
ลูกไม่ไหวหรอก
เนื้อก็สูงอ่ะนี่ ไกล150 เมตร
ว่าไป
ไปไหน
ไม่ถ้ามาม้าไปอะไหวแต่ว่าลูกอะ ลูกจะไม่ไหว
เมตรเอง
เหรอ จริงเหรอ อ่ะแล้วแต่นะ
ไหนๆก็มาแล้ว มาไหวเปล่าวะ
อ่ะไปค่ะไหวค่ะแต่รองเท้าแต่เหมือนรองเท้าจะไม่ไหว
ไม่ไหวเรานั่งรอข้างล่างก่อน เออ
ไปรองเท้าสินมาละ
ไม่เป็นไร
นั่งรอข้างล่าง
แม่มีรองเท้าผ้าใบบนรถอีกคู่หนึ่งไม่เป็นไรยกมือไหว้ก่อนค่ะ
ไกลไหมครับข้างใน อ๋อไม่ไกลนะครับอ๋อครับ
ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ
เข้ามา ร้อนไหม ร้อนอยู่ตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ลองแตะดูได้เลยพี่ออมมา
ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
ลองดูดิเออพี่ออมลองแตะดูดิลองแตะให้น้องหน่อย
มี
พี่ออมแตะได้
เป็นทานน้ำตกไหลลงมาเนาะแต่เป็นน้ำร้อนน่ะ
แตะได้เอาน้องลองแตะได้ลองแตะได้นั่งยองนั่งลงไปนั่งยองยองนั่งยองยองนั่งยองยอง นั่งยองลองแตะดูร้อนไหม
สดชื่นเลย
ร้อน เอามือกลับเลยอะ
มาดูไส้เดือนมันยังสุกเลย
พองเปล่า มือพองเปล่าไส้เดือนสุกหมดเลย นี่ไงไส้เดือนสุกนี่ไส้เดือนสุกหมดแล้ว
ล้างหน้าได้
ไส้เดือนตายเลย
ล้างหน้าได้ค่ะ
นะคะ
เป็นน้ำแร่
ร้อนไหม แป๊บนึงเดี๋ยวมันจะทิ่มลงไป
อุ้ย นี่น้ำร้อนร้อนมากๆเลยนะคะลูกห้ามโดนเลยนะน้ำนายหินยังร้อนเลยเนี่ย
เมื่อกี้มาลองจิ้มแล้ว ลองจิ้มเลยมือตั้งมือกลับเลย ร้อน
น้องมันร้อนจริงอ่ะลองดูหน่อย
เนี่ยว้าว
เอาลองจับ ดูหน่อยอ่ะเอาลองจับดูหน่อย
อ้อมน่าจะล้ม อ้อมขึ้นไปอ่ะ
จิ้มนิดเดียวนะ
ไม่จะล้ม
โอ้
มามามาจ้ะ
จับมา
มาถ่ายให้
ร้อนไหม ร้อนไหมร้อนหน่อยดิ
อร่อยนะ
ร้อนโอ้ยร้อน
โอ้ยเดี๋ยวหล่นนะ เอาบอกเดี๋ยวหล่นนะ
เออลองหน่อยนะเขาบอกลองเขาจิ้มมาให้
ป๊าป๊าพามาเดินป่า
ใหญ่
เจ้านาย2 ขวบ
อู้ยุงกัด
10 เดือน เดินเก่งมากเลยนะเนี่ยเยี่ยมอ่ะ
ป้า
ที่น้ำร้อนบ่อคลึงจังหวัด
น้ำร้อน
ราชบุรี น้ำร้อนไหมลูก
น้ำร้อน
ร้อนมากเลยเนาะ
ร้อนมือแดด
แล้วเป็นไงอ่ะ
น้ำมันร้อน
รอ
ร้อน
แล้วทำยังไงล่ะ
รีบชักมือกลับเลย
สนุกไหมลูก สนุกเหรอ
และน้ำร้อน
เล่นน้ำร้อนไม่เคยเล่นน้ำร้อนในชีวิตมาก่อนเลยนะน้ำพุร้อนน้ำตกร้อนนะเนาะ เห็นไหมลูกน้ำตกร้อนยังมีเลยเห็นไหม
ค่อยเดิน ค่อยเดินลูกปึ๊บปึ๊บอ๋อจะถึงแล้วครับอีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
<laughs> ไม่ไกลหรอกค่ะ
ไหว
<laughs>
นาดาไหวไหม
เด็กน้อยใน